นิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับวัวสี่ตัว ในทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยหญ้าอ่อนนุ่ม วัวสี่ตัวมากินหญ้าที่ทุ่งแห่งนี้ทุกวัน โดยรักใคร่กลมเกลียวกัน และให้สัญญาว่าจะคอยระวังภัยให้กัน ราชสีห์เห็นวัวทั้งสี่ก็อยากจะจับกินเป็นอาหาร แต่พวกวัวเตรียมตัวต่อสู้อย่างเต็มที่ ทำให้ราชสีห์ล่าถอยออกมา ราชสีห์พยายามพูดยุแหย่ให้วัวทั้งสี่ตัวทะเลาะเบาะแว้งจนในที่สุดพวกวัวก็ต่อสู้กัน จากนั้นวัวทั้งสี่ก็แยกย้ายกันไปอยู่ตามลำพัง ราชสีห์ได้โอกาส จึงจับวัวกินทีละตัวจนหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากขาดความสามัคคีจะทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองและส่วนรวม